นกสวยงามครับ อยู่ใกล้เรานี่ ห่างกันแค่เมตรเดียวเองครับโอ้สวยมากครับ ซูมเข้าใกล้ๆแค่นี้ครับ โอ้นก เอี้ยงควาย นกเอี้ยงควายแล้วนกอะไรเขาเรียกว่านกอะไรครับ ดำๆเนี่ยมันร้องวิดวิวแล้วใช่ไหมเนี่ย นะครับ นกที่สวยมากครับ ถ้าพี่น้อง FC ชอบก็คลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับน่ารักมากครับ ผมนั่งเก้าอี้หน้าบ้านเนี่ยครับนั่งโต๊ะหน้าบ้าน แล้วมันมานะครับโอ้สวยครับสวยไหมครับ กล้องไม่อยากจะหันเลยครับเนี่ย โอ้โห จัดเด็ดจัดเด็ดอยู่ไหน หันข้างให้ดูหน่อยสิ เขาเรียกว่านกอะไร แสนรู้นั่นน่ะนกเนี่ยโอ้แต่แล้ว ผมขยับตัวก็เลยหนี <laughs> ถึงนู้นแล้ว ลองสิ กล้องซูมได้แค่นี้เอง โอ้สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ ถึงนู่นแล้ว หน้าบ้านแล้วนะ หน้าบ้านแล้ว นกน่ารัก นี่ครับมาแล้วครับเนี่ย ไหน อยู่ในสิทธิ์ ไปไหนนะไปไหนนั่นน่ะ ไปหาอะไรนั่นน่ะ ไปหาอะไรนั่นน่ะ เอ๊ะ ไปไหนน่ะไปไหนน่ะโอ้สัตว์ผู้น่ารัก สัตว์ที่สวย เป็นนกที่ ไม่กลัวคนเลยเนาะ ผมนั่งเล่น อยู่หน้าบ้าน เดินเข้ามา มันไม่ได้เดินกระโดดเลยเนาะ สวยไหมครับ FC ทุกคน สวยไหม ไม่รู้เขาเรียกนกอะไร ตัวดำๆเนี่ย สวยมากครับ ช็อตเด็ดวันนี้ ภาพเด็ดวันนี้ สวยสวย เมื่อกี้มันบินไปออกข้างนอกแล้วมันเข้ามาอีกครับเนี่ย หากินเหยื่อ กินอาหารอยู่ในบ้าน มันคุ้นคน ไม่มีใครทำอะไรมัน ไม่ได้อยู่ในป่าในดง นี่แค่อยู่ในตัวเมือง ตัวบ้าน ชอบอยู่อย่างนี้แหละครับ มันคุ้นเคย สัตว์ตัวน่ารัก สวยไหม ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม มันจะเข้าประตูแล้วนั่น จะเข้าบ้าน เห็นอะไรเข้ามาก็ถ่ายครับ ถ่ายให้ FC เขาดูว่าน่ารักไหม ว่านกนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรก็แนะนำมาด้วยครับ หากินอาหารแล้วขี้หน้าบ้านอีกเว้ย <laughs> เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ไปไหน ไปไหน นะ ไปไหนนั่นน่ะ โอ้ อะไรอะไรก็ถ่ายครับ ถ่ายคลิปไปเรื่อยเปื่อยครับ ช่วงนี้หาคลิปได้ยาก ไม่มีเวลาออกจากบ้านนะครับ เราต้องเซฟปลอดโควิดหน่อย แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ